การเมืองวันนี้เป็นไงธนาธรไม่มอบตัว ข้อหาอะไรยุยงปกปั่นหรือไงนะเป็นไงพวกเสื้อเหลือง นะพวกคนดีใส่เสื้อเหลืองคุณป้าคุณน้าโอ้โหหน้าตาผมกลัวจะเส้นโลหิตในสมองแตกอะนะตะกี้ดูในทีวี โอ้โหดูหน้าตาน่ากลัว นะพูดจาชี้หน้าเนรคุณแผ่นดินโอ้โหอะไรต่ออะไรไม่รู้ นะผมเชื่อว่า คุณป้าพวกนี้เสื้อเหลืองต่างๆเนี่ยที่ ดูหน้าตาดุดันชี้หน้าด่าธนาธรเนี่ยพวกนี้ไม่มีใครจ้างมาหรอกพี่น้องเชื่อไหมผมเชื่อเลยนะครับว่าไม่มีใครจ้างมาหรอกพวกเสื้อเหลืองพวกนี้มาด้วยใจปกป้องสถาบัน นะครับเป็นคนจงรักภักดีพี่น้องเชื่อเหมือนผมไหม คุณป้าเนี่ยเนรคุณแผ่นดินธนาธรออกไปโอ้โห ผมว่าทำไมมันดุดันเหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขากินอะไรมา ถ้าผมไปอยู่แถวแถวโรงพักวันนี้ผมถามว่าป้ากินอาหารเช้าอะไรครับ นะกินอาหารอะไรมานะทำไม ป้าดุจังอ่ะนะเนี่ยพวกนี้นะใครอย่าไปบอกนะครับว่ามีคนจ้างมานะไม่ใช่นะพวกนี้ก็มาเอง นะครับ ดูสังเกตเวลามาขามาขากลับ นะครับแต่ก็เป็นห่วงนะครับบางครั้งบางทีก็ ไปเอาคนแก่คนเฒ่ามาแล้วง่ายๆก็ นะพาเข้ามาก็อย่าไปทิ้งกลางทางแล้วกัน <laughs> นะ พาเข้ามาก็อย่าไปทิ้งกลางทางโอ้เสียงหวอนะไฟไหม้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหลั่นไปหมดเลยซอยผมเนี่ย นะไหม้ที่ไหนก็ไม่เป็นไรอย่ามาไหม้บ้านกูกันแล้วกัน นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าไปใช่จะนั่งดูกันเฉยๆก็แชร์เข้าไป แชร์ไปถึงท่านพลเอกประยุทธ์ เผื่อท่านอาจจะพิจารณาว่า นะเพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง ผมขอลาออกอะไรเงี้ยไม่แน่เราแชร์ไปแชร์ไปนะฟังแล้วเดชามพูดดีไว้ กูก็น่าจะพิจารณานะ ออกซะดีกว่ามั้ง ทั้งที่กูไม่ได้ทำผิดอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วนะ พลเอกประยุทธ์ก็คงจะคิดในใจ ขนาดไอ้ทรัมป์มันยังไม่ออกเลยนะแพ้เลือกตั้งมันยังหน้าด้านอยู่ไปเลย นะยอมรับว่า ลุงไบเดนชนะแต่กูยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ นะต้องนับคะแนนใหม่กูต้องจ่ายเป็น100 ล้านกูก็ยอมเพราะกูเป็นคนละ หน้าด้าน นะครับ นะนี่ผมไม่ได้ว่าลุงตู่นะผมว่าทำ ประธานาธิบดีอเมริกามึงก็อยู่ไปได้ชิบหายเอ้ยเขานับคะแนนจนชนะแล้ว นะชนะไปตั้งเยอะตั้งแยะถล่มทลายมึงบอกว่าไงกูยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้โอ้โหไม่เคยเห็นผู้นำหาเลยขนาดนี้นะ หน้าเนี่ยมันด้านมาก นะ นะ สู้ผู้นำประเทศไทยเราไม่ได้พลเอกประยุทธ์แกเป็นคนหน้าบาง นะครับนะ โอ้โหเสียงหวอเสียงอะไรถ้าทางยาอาการหนัก นะโอ้โหซอยบ้านผมเนี่ยอะไรวะเนี่ยต้องมีไฟไหม้อย่างแน่เลย นะรบกวนสมาธิก็ลุงตู่แกเป็นคนหน้าบาง นะแกไม่ได้ทำผิดอะไรแกก็แกอยู่ต่อไป นะว่างๆลุงตู่ไปโทรถามไอ้ทำดูบ้างเนี่ยมันทำไมมัน ชนะแล้วก็ยังอยู่อีกอะนะจะฟ้องศาลศาลก็ไม่เอามันก็ยังถูถูไถไถถลอกปอกเปิกไปหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้ลุงตู่แกไปดูนิสัยทำมาหรือเปล่า นะครับวันนี้ธนาธรก็ไปมอบตัวก็สู้คดีไปไม่มีอะไรครับไปโดนกล่าวหาก็ปฏิเสธไป นะว่าเราไม่ทำผิดเราไม่ได้ปลูกปั่นไม่อะไรเราใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญแล้วก็โดนข้อหาอะไรนี่อะไรกกตอะไรเงี้ยนะ เขาแจ้งนะเรื่องอะไรวะเรื่องที่ว่าไม่มีคุณสมบัติแล้วก็ไปสมัครสสก็สู้ไปครับ นะอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะมีโทษจำคุกเนี่ยต้องมีเจตนาร้ายเจตนาทางอาญาแต่ถ้าเราไม่รู้เราหลงลืม หรือเราไม่เข้าใจข้อกฎหมายที่ผ่านมาเลยโดนยุบพรรค นะเราไม่รู้ว่าเราต้องมีคุณสมบัติอะไรสื่อเซอร์และอาจจะไม่รู้เพราะเรารวยจัดเรามีเป็นหมื่นล้านธนาธร นะบางทีเนี่ยมันก็โทษธนาธรไม่ได้มันโทษทีมที่ปรึกษากฎหมาย บางครั้งเนี่ยบางทีประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะพอหรือเปล่า บางคนจบด็อกเตอร์มันก็ทำได้แค่สอนหนังสือ นะการเป็นทนายความหรืออะไรต่างๆมันยังมีความเขี้ยว นะทนายความเนี่ยต้องมี3รอบนะรอบรู้ก็คือ มีความรู้ทางทฤษฎีรอบคอบก็เป็นคนละเอียด นะรอบจัดนี่คือต้องมี เขี้ยวเล็บ ของผมเนี่ยความรู้ก็พอได้ รอบคอบก็พอทนแต่เขี้ยวเล็บนี่สุดๆนะโดยเฉพาะไอ้พวกทนายเด็กๆทั้งหลายเนี่ยครับ นะหมดอนาคตกันมาหลายคนแล้ว นะครับไอ้พวกที่ซ่าๆทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ก็หงายท้อง แทบจะไม่มีที่ยืนทางโซเชียลนะผมเรียกเรื่องแค่เขี้ยวเล็บเนี่ยเพราะอะไร เพราะผมมันจะ60แล้วเขี้ยวเล็บเนี่ยก็คือจากเขี้ยวเนี่ยงอกออกมาข้างนอกเขาเรียกว่างาแล้ว นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยที่ผมจะเหนือกับพวกไอ้ทนายเด็กๆทั้งหลายเนี่ย นะไอ้พวกที่ออกทีวียกป้ายครั้งละ 3,000 ทั้งหลายตอนนี้หายหัวไปไหนแล้วไม่มีที่ยกป้าย นะไอ้พวกนี้ก็วันๆไม่ทำหาแล้วก็หาเหยื่อมายกป้าย รับ 3,000 3,000 นะวันหนึ่งเดินสายแม่งก็4ช่องรับ 12,000 แต่เดี๋ยวนี้แม่งทีวีก็ไม่มีเงินจ่ายแล้ว นะ ก็อาจใช้วิธีการโฟนอินก็ไม่ได้ตังค์อะ ตายห่าแล้วพวกนี้ก็ เดี๋ยวก็ไม่มีเงินผ่อนรถผ่อนบ้านโอ้โห หัวดังทั้งซอยเนี่ย สงสัยมันจะมีไฟไหม้หนักในซอยบ้านผม ยังไงไปบ้านอื่นแล้วก็จะมาบ้านผม นะครับ ก็ธนาธรวันนี้ก็มอบตัวนะแล้วก็เห็นเอ๋ปรินาก็ไปแจ้งความจับใครตะใครนะ ข้อหาอะไรต่ออะไรต่างๆมากมายแจ้งคนนั้นคนนี้อะไรคุณเอ๋ คือพูดถึงคุณเอ๋เนี่ยจริงๆก็แกเป็นคนสวยน่ารักนะแกนางงามเก่า แต่ตอนนี้อาจจะงอมแล้วเพราะว่าแกแก่แล้ว นะครับ แล้วก็ เนี่ยเรื่องของตัวเองที่โดนกล่าวหาบุกรุกป่าแล้วก็ยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินที่มันปปช.ก็ให้ความสนใจอยู่ว่างๆเนี่ย คดีของตัวเองเนี่ยไปมอบตัวสักไม่ใช่วันๆก็ นะแทนที่จะไปมอบตัว แล้วก็ไม่ต้องมีเอกสิทธิ์ นะเรื่องบุกรุกป่าเนี่ยไปสู้คดีหรือรับสารภาพอะไรก็ว่าไปดันไปเดินสายแจ้งความคนนั้นคนนี้ คือคนเราเนี่ยนะเราจะไปเที่ยวแบบ จะไปแฉคนนั้นคนนี้เนี่ยตัวเราเนี่ยเขาเรียกไงต้องดูตัวเราก่อนนะว่าตัวเราเป็นไงคุณเอ๋ก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนอะไรสะอาดมากไหม นะ เราต้องดูตัวเราเองก่อนคุณเอ๋ว่าตัวเราสะอาดมากไหม นะโอ้โหเนี่ยรถวิ่งทั้งซอยเนี่ยสงสัยมันจะเรื่องใหญ่ซอยผมเนี่ย เสียงไม่ดังไปหมดนะ วุ่นวายไปเลยว้าวว้าวว้าว ถ้าทางจะงานหนักนะซอยผมเนี่ย ผมว่ามันต้องมีเรื่องใหญ่ คงไม่เป็นใครทิ้งระเบิดแถวเนี้ย เนี่ยร้องจนกูจะจัดรายการไม่ได้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นคุณเอ๋เนี่ยก็ต้องดูนะเวลาเนี่ยคนเราหลายๆคนเดี๋ยวผมจะแฉเดี๋ยวฉันจะแฉนะดูตัวเองก่อน นะใครก็แล้วแต่ที่บอกโอ้ยกูจะแฉคนนั้นกูจะแฉคนนั้นนะดูนะตัวเองนะมันสกปรกรกรุงรังหรือเปล่า คดีความติดตัวไม่มีกี่คดี นะไม่ว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยผมพูดรวมๆไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือใครเนี่ยเดี๋ยวผมจะแฉคนนั้นเดี๋ยวหนูจะแฉคนนั้นนะ เนี่ยคุณเอ๋เนี่ยแจ้งความคนนั้นคนนี้แจ้งพวก3 นิ้วหมดแล้วเนี่ย นะคุณเอ๋ลองดูลองสำรวจตัวเราเองนี่ว่าเราเนี่ย สะอาดพอไหม นะเราสะอาดเพียงพอไหมที่เราไปแจ้งความคนนั้นคนนี้เรามีคดีติดตัวไหมเรามีติดคดีกี่คดีบางคนนี่คดีเป็นหางว่าวนะจะไปแฉคนนั้นจะไปแฉคนนี้ นะ ผมเห็นแล้วผมเนี่ยเลยรู้สึกเป็นห่วงอะนะครับเป็นห่วงมากเลยเนี่ยตอนนี้ก็ทาง YouTube ก็ 6,000 กว่า Facebook ก็ 5,000 กว่าตอนนี้10,000 กว่าคนแล้วครับ นะหน้าม้าเรามากัน10,000 กว่าแล้ว นะสันติบาล ไม่ต้องเชิญเรามาอยู่แล้วครับ ทหารมาอยู่แล้วลูกน้องลุงตู่มากันครบไม่ต้องห่วงอะพวกเสื้อเหลืองนี่เต็มไปหมดเลยนะชู3 นิ้วต้องมาดูแล้วเดชาวันนี้ด่าพวกอะไรพวกกูหรือเปล่า นะกูต้องมานั่งฟังไว้ก่อน นะส่วนสันติบาลก็คอยมาดูไว้เฮ้ยมึงพูดอะไรอะไรมั้ยพอกูจะมีผลงานกูถอดเทปแจ้งความบางเขนเลย นะบางเขนก็ไปเจอสารวัตรใครอะสรวุฒิเนี่ยนะ พันตำรวจโทสรวุฒิเนี่ยนะก็เป็นพนักงานสอบสวนวันๆเนี่ยรับแต่คดีม็อบ3 นิ้ว ผมยังบอกสารวัตรเนี่ยบอกไปไหนมาไหนระวังตัวตีกระบาลนะรับคดีเยอะไปออกหมายเรียกหมายจับ นะพระเจ้าอะไรเต็มไปหมดอ่ะเนี่ยผมบอกสารวัตรเนี่ยรู้จักกันเนี่ยนั่งฟังอยู่เนี่ยสารวัตรบางเขนเนี่ยเพราะอะไรเพราะกองบังคับการสันนิบาตมันอยู่ในท้องที่บางเขนวันๆก็ คอยตรวจสอบ YouTube Facebook วันนี้เดชาพูดอะไรวะใครพูดอะไรบ้างเอาแคปไว้แคปไว้เอาส่งสรวุฒิ นะ นะเรียบร้อยนะแจ้งข้อกล่าวหา นะครับ เนี่ยก็โรงพักบางเขนนะครับสันนิบาตอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นใครอยากจะรู้ว่ามีบัญชีดำหรือไม่กันเนี่ยนะก็เดี๋ยวก็รู้ว่าเขาดูมอนิเตอร์ของผมไม่มีหรอก ฝ่ายรัฐบาลเขาชอบดู นะครับดูแล้วสบายนะครับ สบายหูสบายตา นะครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรเรื่องเอ๋นะเที่ยวแจ้งความเขาทั่ว แล้ววันนี้ก็บอกว่าปลองดองปลองดองนะมีแต่ข่าวเอาหมายจับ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 หัวหน้ากาดจับอะไรต่างๆผมก็ไม่รู้ว่านโยบายใครนะ พอพรุ่งนี้เขาบอกเขาจะไปสำนักงานทรัพย์สินส่วนมหากษัตริย์ไปไงโอ้จับหัวหน้ากาดจับคนนั้นจับคนนี้ ออกหมายเรียกหมายจับ นี่แหละเขาเรียกว่าปรองดอง รัฐบาลอาจจะมีความคิดว่าถ้าจับพวกนี้ไปแล้วเนี่ยมันการชุมนุมมันก็อาจจะลดน้อยลงคนจะมาชุมนุมจะน้อยลงผม คิดแบบ คนอายุประมาณ 60-70 นะ บางคนแบบคิดแบบไดโนเสาร์เปล่าอันนี้ผมไม่ได้ว่านะผมเห็นเด็กก็ชอบพูดว่าแบบไดโนเสาร์ ผมคิดว่าแบบอย่างรัฐบาลมีแต่พวกแก่ๆเท่าๆ60กว่า70กว่า70กว่าอะไรเงี้ยผมคิดว่า เวลาพรุ่งนี้เขาจะต้องมีนัดประชุมนุมกันที่สำนักงานทรัพย์สินเนี่ย นะครับเราก็น่าจะเอาหมายไปจับไว้ก่อนนะจับแล้วก็เรียกนักข่าวไปแล้วก็ถ่ายรูปจับหัวหน้าการ์ดจับแกนนำ นะ จับธนาธรโอ้โหเอาแม่งวันเดียวไปเลยพูดง่ายวันนี้ดูโซเชียลดูทีวีมีแต่อะไร ออกหมายเรียกออกหมายจับจับติดคุก เสื้อเหลืองขับไล่เหมือนทำนองแบบโอ้โหเปิดไปแล้วเครียดชิบหายเลยอ่ะพรุ่งนี้ไม่อยากไปเลย เนี่ยฝ่ายรัฐบาลมันคิดอย่างเงี้ยจับทุกมาตรา112 116อะไร ดีเหลืออย่างนะ ข้อหากบฏ ข้อหากบฏยังไม่มีเลยทั้ง112 116นะทุกตัวบททุกกฎหมายทุกมาตรา กฎหมายมีกี่ฉบับแจ้งแม่งให้หมดเลย ผมฟังไอ้คนที่สั่งให้ดำเนินคดีทุกตัวบทกฎหมายนะกลัวเส้นเลือดในสมองแม่งจะแตกตายซะก่อน <laughs> นะครับเพราะมันเครียดเหลือเกินอ่ะจะจับให้หมดอ่ะ นะครับแล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าจับแบบนี้นะออกข่าวแบบนี้นะโอ้พรุ่งนี้ไม่มีใครกล้าชุมนุมติดคุกติดคุกติดคุกอะไรต่างๆนะแล้วก็พูดติดคุกไม่รอดติดคุกไม่รอด นะวันๆไปช่องไหนจะเจอพวกนี้ แต่ถ้าช่องไหนรับจ้างมาเขียนหน่อยนะไอ้ไม่ว่าทั้งเพจทั้งทีวีถ้ารับจ้าง จากพวกเชียร์รัฐบาลมารับเงินเป็นรายเดือนครับติดคุกไม่รอด ติดคุกไม่รอด นะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มแบบมี วิธีการบิดเบือนนะ โดยพวกเชียร์รัฐบาลทั้งหลายเช่นปฏิรูปเท่ากับล้มล้างดูสิครับ เขียนก็ไม่เหมือนกันแล้วครับปฏิรูปกับล้มล้าง นะครับ ปฏิรูปกับปฏิรูป นะล้มล้างกับล้มล้างเขียนก็ไม่เหมือนกันแล้วบอกว่าความหมายเดียวกันดูนะครับ นะ กลายเป็นความหมายเดียวกันมัน จะความหมายเดียวกันยังไงนะโอ้โหซอยผมเนี่ยถ้าทางจะอาการหนักเนี่ย เสียงหวอเสียงอะไรทั้งตลอดเนี่ยคงเรื่องใหญ่ในซอยเนี่ยไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ นะปฏิรูปกับล้มล้างเขียนก็ไม่เหมือนกันแล้วความหมายก็ต่างกันพจนานุกรมก็เปิดดู วันนี้ยังมี นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลไม่อยากไปเอ่ยชื่อท่านนะท่านก็เป็นระดับรัฐมนตรียังบอกเลยปฏิรูปกับลบล้างเหมือนกันเป็นการเลี่ยงบาลีเป็นการเลี่ยงใช้ถ้อยคำไปนั่นนะครับ ปฏิรูปกับล้มล้างมันไม่เหมือนกันแล้ววิธีการนำเสนอของพวกชูสามนิ้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าการปฏิรูปคือการล้มล้างไม่มีเลยล้มล้างเขาต้องบอกว่าเอาตัดเอาสถาบันออกไปเปลี่ยนเป็นประธานาธิบดีแทนไม่มีเขาไม่ได้พูด นะครับ ไม่มีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เอากันทุกท่านะ เอาเสื้อเหลืองเอาป้าทั้งหลายมายืนตะโกนด่าขับไล่ ใช้ถ้อยคำหยาบคาย นะครับ ด่าทอ นะไปไหนมาไหนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ด่าใช้คำหยาบคายเอาลำโพงทุ่มนะตอนนี้ นะครับ นะครับนี่เขาทำกันนะตอนนี้ก็เริ่มบิดเบือนข้อมูลข่าวสารนะภาษาไทยแท้ๆ ปฏิรูปบอกว่าอะไรนะคือล้มล้างโอ้โหมันคนละเรื่อง นะครับแล้วก็พยายามจะเป็นไง แจ้งข้อกล่าวหาว่าผิดอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างก็ว่าไป เพราะฉะนั้นนะยิ่งบิดเบือนมากพวกกองเชียร์ทั้งหลายเนี่ยมันจะทำให้ภาพลักษณ์รัฐบาลเนี่ยดูแย่ ผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยดี นะครับเขาก็คงไม่คิดจะทำอะไรพวกนี้ นะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะตั้งกันมาธิการอะไรต่างๆแก้ไขอะไรร่างรัฐธรรมนูญแล้ว นะผมก็ได้รับการส่งรายชื่อมานะเขาก็บอกว่ามีนายศิระเจนจาคะเป็นโฆษก <laughs> คนอื่นไม่มียังไงเลือกนายศิระเนี่ย นะแสดงว่านายศิระนี่ปากดีพี่น้องว่านายศิระเนี่ยปากดีไหม แต่เท่าที่ทราบเนี่ยปากดีเนี่ยก็โดนไปหลายคดีแล้วนะ โดนเสรีพิสุทธิ์ไปนี่ก็กี่คดีล่ะ ไปขับเรือพาไปดูบ้านเขานั่นคดีมีมูลแล้ว ถ้าทางจะเหนื่อยหน่อย นะครับไอ้เรื่องที่ขับเรือพาไปดูบ้านพี่เสรีแล้วก็บอกว่าลุกล้ำลำน้ำอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วมีมูลแล้ว